วันนี้เรายังอยู่ที่เชียงใหม่เรายังอยู่ที่เชียงใหม่อีกหลายวัน อยู่มาพาแม่เที่ยว วันนี้วันที่ไหนนะวันนี้26 27
26
26เมื่อวานเราไปวัดมาแล้ววันนี้เราจะไป เดี๋ยวก่อนเอาบัตรผ่านก่อนเดี๋ยวมีบัตรนี่มีบัตรเก็บบัตรเราจะพามาเที่ยวฟาร์มแกะห้วยตึงเฒ่าเอาบัตรคืนใช่ไหมครับ อุ้ยขอโทษครับ2ใบ
โอ้ ไม่เป็นไร
ขอโทษนะครับ
เดี๋ยวนั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกิน
บัตร คน20 บาท ค่าบำรุงสถานที่
ใช่ค่าบำรุง20 บาท
ใช่ค่าบำรุงสถานที่ไปดู
ถ้าอายุเยอะแล้วไม่ต้องเสีย ประมาณ60ขึ้นนะ
ครับถ้าอายุเยอะถ้าเป็นคนแก่ไม่เสียเงิน เป็นฟาร์มแกะห้วยตึงเฒ่า อำเภอแม่ริม เรากำลังไป เพราะว่า ถ้าอายุคนแก่ไม่เสียเงินนะครับ นั่นแหละน่าจะบนออกทางนั้นอยากวนไปที่เดิมแล้ว อ๋อห้วยตึงเฒ่า เดี๋ยวก่อนอ๋อเคยมาครั้งนึงแล้วมาตอนโควิด เคยเข้ามาครั้งหนึ่งตอนโควิด มากับ ครอบครัวหมอปลาแฟมิลี่ มาตอนนั้นมาครอบครัวมาแต่ตอนนั้นเงียบมากไม่มีอะไรเลยเงียบ มีแต่บึงน้ำอ่ะ แผนไปดูแผนกล้องไปดูหน่อย นี่มีแต่บึงน้ำอะไรเงี้ยเนี่ย เป็นบึงนั่งกินเป็นร้านอาหารนั่งกินเนี่ยที่นี่แหละ ก็จะมาหาอะไรกินกันไง แล้วนั้นเรามาหาอะไรกินกันจำได้มาตอนโควิดเขาปิด เข้ามาไม่เสียตังค์ เข้ามาไม่มีอะไรเลยเงียบกริบตอนนั้นเราจำได้ เรามา ตอนโควิด ที่แบบว่าแต่เรามีใบนะตอนนั้นที่ตอนช่วงโควิดเรามีใบเดินทาง มาเชียงใหม่เนี่ยมาเป็นอาหารร้านนั่งกินในห้วยตึงเฒ่า อ๋อจำได้แล้วตอนเราเข้ามา หลายปีแล้ว ดูพระสวยมาก เรียวบึงริมเขาสวยมาก แต่ตอนนี้เราวันนี้เราไม่ได้มานี่นะเราจะไปนี่ฟาร์มแกะ ห้วยตึงเฒ่า เข้าไปด้านใน นี่เราเข้าไปฟาร์มแกะ ฟาร์มแกะมันคือมันเข้าไปตีนเขาน่าจะไปถึงตีนเขาแล้วอีก4 นาทีถึงจะถึง เข้าไปตีนเขา นะ เดี๋ยวถึงหน้าฟาร์มเดี๋ยว เนี่ยสวยดูไปดูสวยบึงไปดูบึงให้หน่อย ดูบึงสวยไหมล่ะ อันนี้เขาเรียกบึงอะไรไม่รู้นะแต่เขาเป็นห้วยอะห้วยภาษาเหนือเขาเรียกห้วยมั้ง ห้วยตึงเฒ่าสวย มีร้านอาหารเต็มเลย ตอนเมื่อหลายปีที่แล้วมาไม่มีเงียบ โอเคเดี๋ยวถึงฟาร์มแกะเดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวไปถึงหน้าฟาร์มแกะ ฟาร์มแกะนี่เขามีแลนด์มาร์คให้ด้วยนี่มีแลนด์มาร์ค มีแลนด์มาร์ค แผนกล้องให้หน่อยก็ มีแลนด์มาร์คด้วย มีแลนด์มาร์คให้ถ่ายรูป นู่นฟาร์มแกะน่าจะอยู่ตีน ไปแล้วหลุดแล้วฟาร์มแกะกูไปไหนแล้วไปทางไหนแล้วฟาร์มแกะ มีแลนด์มาร์คด้วย นี่ไงเขาชอบ ATV ขี่กันเห็นไหม เอาที่รักเอาขี่ไหม เนี่ยขี่ขึ้นฟาร์มแกะ ตอนนี้เรามาถึงที่ ฟาร์มแกะแล้ว มาดูตอนนี้บรรยากาศมัน แดดออกหน่อยแต่ว่าอากาศไม่ร้อนนะอากาศกลาง ประมาณ20องศา อากาศเย็นๆเดี๋ยวเราพาไปดู แกะไปเราพาไปดูแกะ นู่นไงฟาร์มแกะ อันนู้นแกะเขาอันนี้แกะเรา นี่ เราพาแกะเรามาด้วยนี่
ไปไหม ไปไหม แป๊บนึงสิ
เรามีแกะของเรามาด้วยตัวหนึ่งนี่ นี่ แกะน้อย แกะน้อยดูบรรยากาศดีมาก มีแดดนะแต่ว่าไม่ค่อยร้อน อากาศเขาเย็น นี่คือแลนด์มาร์ค ในฟาร์มแกะ แลนด์มาร์คในฟาร์มแกะ เราไปดูกัน แต่ที่เราดูในรูปอะ ที่เราดูในอะไรนะ ที่มีคนไปลงในเพจลงอะไรอะ มันสวยนะ แต่อย่างว่านะภาพในรูปภาพในกล้องกับสายตามันไม่เหมือนกัน
เหมือนเขายังปล่อยแกะออกมาไม่เยอะ น่าจะแบบว่าช่วงแบบเสาร์อาทิตย์อย่างนี้หรือเปล่า
เขาอาจจะปล่อยตอนเย็นๆไม่ใช่อาจจะปล่อยตอนเย็นๆตอนอากาศเย็นๆตอนช่วงเย็นๆเนี่ยเขาอาจจะปล่อยแกะเยอะ ตอนนี้ก็พอมีแกะบ้างนะ เขาน่าจะปล่อยแกะช่วงเย็นๆ นี่ไงแกะ อันนี้ นี่คือฟาร์มแกะห้วยตึงเฒ่า ถ้าเป็นตอนเย็นอากาศน่าจะดี ถ้าเป็นอากาศตอนเย็นอากาศน่าจะดี อันนี้คือ อ๋อกังหัน เขาปล่อยแกะไม่ค่อยเยอะนะ
ไม่ได้ติดตังมาเลยอ่ะ
หืม
เอากุญแจรถ
จะสู้แรงเขาไม่ไหวอะ เขายังปล่อยแกะไม่เยอะนะ น่าจะมีอยู่ในฟาร์มตรงนู้นนะช่วงนู้นนะหลังคาเขียวๆอ่ะน่าเห็นมีแกะเยอะเลย ก็ ใครมาเที่ยวเชียงใหม่มาเที่ยวแม่ริม แวะมาที่นี่ได้ ตอนนี้มันคือตอนเวลากลางวันไง ช่วงกลางวันเนี่ยแดดจะร้อน มีแดดนะวันนี้มีแดดแต่ว่าอากาศไม่ร้อน อากาศเย็น อ๋อนี่ไงเอาแกะเอาขอหน่อยแกะให้อาหารแกะ เอา ขอกินหน่อยเอาสักทีดิ
ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
สักทีสิเดี๋ยวเขาชนเอานะ
ชนเนี่ยชน
เอาให้เขากินหน่อย
อุ้ย
ให้ชายเขาชนใจเย็น
เขาบอกว่า
อันนี้เราพาแกะมาให้อาหารแกะ
อุ้ยเขาดึงแรงมาก
แรงเขาเยอะ มาแล้วครับมาแล้วครับเริ่มมากันแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ อย่าพาหนีดิเขาโมโหนะ เขาชนให้เขากิน มันเป็นใบอะไรอ่ะ หญ้าคาเหรอ มัน หญ้าอะไรนะครับ อ๋อหญ้าเนเปียอ๋อเป็นหญ้าเนเปีย อันนี้แกะกำลังโดนแกะรุมนะครับ
อร่อยไหม ไหนเปิดมันไหม
อันนี้คือคนดูแล คนดูแลเขาจะปักหลักอยู่ใต้หอนี่นะหอกังหันใต้กังหัน ให้เขากินอย่าไปฝืนนะ แต่ชอบบรรยากาศมันอยู่ตีนเขา แต่แกะเขาอาจจะไม่ขาวนะ <laughs> ก็คืออาจจะสีออกน้ำตาลน้ำตาล มาแล้วครับอันนี้มาอีกหนึ่งครับมาอีกหนึ่ง
มาเลย แรงเยอะมาก
อย่าไปฝืนเขาสิ ไหนขอลองอันดิ ส่งให้อันหนึ่งได้ไหม นี่มาทางนี้มั่งมาเร็ว โอ้โหในป่ายังเคี้ยวไม่หมดเลยฮะ เคี้ยวให้หมดก่อนสิ ดึงเข้า ดึงเข้าเอามาเร็วโอ้โหด้วยในปากยังเคี้ยวไม่หมดเลยเอากลัวเขาชนเอากลัว เอาพอแล้วเหรอเอาไปหมดเลย ให้หมดเลย เอากันเองเหรอ ไอ้ส่วนที่หากินก็หากินตามพื้นไป มานะมาเที่ยวกันเชียงใหม่ ฟาร์มแกะ ห้วยตึงเฒ่า อำเภอแม่ริม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามืดเราจะขึ้นไปที่ดอยอินทนนท์ เดี๋ยวเจอกันดอยอินทนนท์
ไม่รู้จักน้องลูกหมีเหรอ
<laughs> ไม่ค่อยมีอะไรตื่นตาตื่นใจนะแต่ถ้ามาเอ้ยทะเลาะกันแล้วเอ้าลุกขึ้นมาเร็วทะเลาะกันแล้วชนกันแล้ว แกะทะเลาะกันแล้ว ก็คือมาเที่ยวมาให้อาหารแกะมาดูแกะ